โพธิรักษ์ โพธิกิจ วันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 งานครบรอบ 25 ปีการศึกษาศรีษะอโศก เวลาประมาณ 7:50 น.ค่ะ เสียงระฆังดังกังวานทั่วพุทธสถานศรีษะอโศก เป็นสัญญาณการมาถึงของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ มีท่านสมณะและก็ญาติธรรมบางส่วนค่ะ มารอรับพ่อครูอยู่ที่หน้าวิหารพระธาตุอยู่แล้วค่ะ พ่อครูพร้อมเหล่าท่านสมณะค่ะ ก็ได้ขึ้นมากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนวิหารพระธาตุ เสร็จแล้วท่านก็กราบคารวะกัน หลังจากนั้นเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะ พ่อครูพร้อมท่านสมณะอีก 14 รูป ท่านสิกขมาศ3รูป ก็ได้เริ่มตั้งแถวบิณฑบาตหน้าศาลาบรรพชน แล้วก็เดินบิณฑบาตตามเส้นทางภายในหมู่บ้าน มีญาติธรรมแล้วก็ชาวชุมชน โดยเฉพาะวันนี้ค่ะศิษย์เก่าศรีษะอโศกมาร่วมใส่บาตรเป็นจำนวนมาก ทั้งศิษย์เก่าที่ยังอยู่ตามพุทธสถานต่างๆ และศิษย์เก่าที่กลับไปภูมิลำเนาเดิมหลังจากที่จบการศึกษาไปแล้ว วันนี้ก็ได้หอบลูกจูงหลานมาใส่บาตรร่วมกับชาวชุมชน และคณะครูเป็นจำนวนมาก ระหว่างที่พ่อครูเดินบิณฑบาตนะคะ ก็ได้สนทนากับศิษย์เก่าหลายๆคน ด้วยความเป็นกันเอง สร้างความอบอุ่นให้กับหลายคนที่จากไปนานค่ะ หลังจากที่พ่อครูบิณฑบาตเสร็จนะคะ ก็ได้เข้าไปที่ศาลาบุญถ่วม เพื่อเตรียมแสดงธรรมก่อนฉัน แต่ก่อนที่จะเริ่มรายการค่ะ บรรดาศิษย์เก่าก็ได้กราบนิมนต์พ่อครู ท่านสมณะ ท่านสิกขมาศมาร่วมถ่ายรูปกับศิษย์เก่า ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุด ขณะได้ถ่ายภาพร่วมกันกับพ่อครูนะคะ ทุกใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เปรียบเสมือนได้กลับบ้าน มาพบพ่อผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณแห่งพุทธ เวลาประมาณ 8:40 น.ค่ะ ก็ถึงเวลาที่พ่อครูเริ่มแสดงธรรมก่อนฉันในวันสำคัญ เพราะว่าเป็นวันครบรอบ 25 ปี การศึกษาของศรีษะอโศก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 ก็มีนักเรียนพุทธธรรม และกศน.มาก่อนแล้ว ต่อมาในปี 2533 ก็มีสัมมาสิกขาจนถึงปัจจุบัน จบไปแล้ว 17 รุ่นค่ะ การศึกษาที่เป็นสัมมาสิกขาเป็นการศึกษาที่ก่อให้เกิดหน่อเนื้อของพุทธหน่อเนื้อของคุณธรรมคืนสู่สังคมวันนี้มีทั้งญาติธรรมชาวชุมชนครุและก็ศิษย์เก่าเข้ามาฟังธรรมกว่า200คน
มี ลูกที่เรียกว่าญาติธรรม ลูกทางวิญญาณอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาไม่แคร์หรอก ที่ไม่มีลูกทางร่างกาย ทางสรีระ แต่อาตมาว่าอาตมามีลูกทางวิญญาณนี่ได้มากก็คุณเยอะ เพราะได้พันเป็นอเนก หลายพันเป็นอเนกลูกอาตมาและลูกทางจิตวิญญาณนี่นะ อาตมาว่ามันลึกซึ้งกว่ากันเยอะ เยอะเพราะคนที่จะเข้ามาเป็นลูกได้เนี่ย ต้องมี DNA ของ ความเป็นเชื้อแท้ ความเป็นเชื้อแท้ DNA เป็นเชื้อแท้ของ วิญญาณพุทธ เพราะอาตมานี่ตระกูลพุทธ ต้องมี DNA พุทธ ใส่เข้าไปแล้วก็มีเชื้ออันนี้ อาตมาก็พยายามที่จะ นี่แหละก็ใส่เชื้อเข้าไป เพราะงั้นทุกคนที่มาผ่านโรงเรียนชาวอโศกเนี่ยสมาสิกขานี่ถือว่าเป็นคนที่ได้รับฉีดวัคซีนของเชื้อ DNA อโศกทั้งนั้น นี่คือสัจจะต่างๆนะ ทีนี้คนที่ไม่รู้ก็ไปหลงโลกหลอก อย่างพวกเราเนี่ยได้รับ วัคซีน ที่ให้ไปแล้ว ส่วนจะแอนตี้ออกไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวใครตัวมัน บางคนไม่เหลือ นะ ที่มานี่ถือว่าเหลือนะ ที่ไม่มานี่ตีความว่าไม่เหลือก่อน คนไหนที่ไม่มาเนี่ย เรายังอยู่เรายังไม่ตาย และกลุ่มแกนของ พุทธกลุ่มแกนของ DNA พุทธก็ยังมีอยู่ เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นสถานที่เป็นวัฒนธรรมเป็นพฤติกรรมเป็นชุมชนเปิดรับอยู่ทุกวินาที นอกจากเราเลวจนเกินว่าเข้ามาแล้วหมู่เขาไม่ให้เข้าเองไปเลยเองจะเข้ามายังไงเขาก็ไม่ยอมให้เข้าแล้วเพราะว่าเราชั่วเกินขนาด ก็แล้วไป หรือว่าเรามีโรคภัยที่เกินขนาดเขาไม่ให้เข้ามาเชื้อโรคนี้เดี๋ยวมาแพร่ในยุ่งไอ้นั่นก็เรื่องของคุณแต่ละคนที่ไปทำมา แต่ถ้าไม่มีความร้ายเลวถึงขนาดนั้น ก็เข้ามา ช่วยกันทุกวันนี้คุณว่าสังคมต้องการสิ่งที่ มีลักษณะประเสริฐ ลักษณะที่จะเป็นไปอยู่อย่างสังคม ทุกคนไม่มีเราของเราทุกคนไม่หวงแหนทุกคน เกื้อกูลกันช่วยเหลือเฟื่อฟายกันพึ่งเกิดพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายกันด้วยน้ำใจ ด้วยจิตวิญญาณที่จริงเนี่ย คุณว่าโลกนี้ต้องการไหม ต้องการไหม
ภาพบรรยากาศเก่าๆ ภาพแห่งอดีตที่ติดแล้วก็หนีบไว้ข้างศาลา เสมือนเตือนใจให้ลูกหลานหน่อเนื้อพระโพธิสัตว์ เมื่อไหร่หนอจะกลับคืนรังกันเสียที หลังจากที่พ่อครูแสดงธรรมเสร็จค่ะ เวลาประมาณ 11:11 น.พ่อครูก็ได้เมตตาพบกับลูกๆหลานๆต่อ มีตัวแทนศิษย์เก่าก็ได้มามอบปัจจัยถวายพ่อครู โดยเป็นการรวบรวมมาจากศิษย์เก่าทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 17 จากนั้นก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เป็นการจับสลากของขวัญ ซึ่งเป็นภาพถ่ายในทุกอิริยาบถของพ่อครู จำนวน 12 ภาพ ในระหว่างจับสลากนั้นนะคะ พ่อครูก็ได้เย้าเล่นกับลูกๆหลานๆศิษย์เก่าอย่างสนุกสนานค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลก็เป็นศิษย์เก่ารุ่นต่างๆ เช่นรุ่นแสงแซว ช้างน้อย หิ่งห้อย โลมา รวมถึงครูที่มาร่วมงานก็ได้รับรางวัลเช่นกันค่ะ เวลาประมาณ 11:30 น.นะคะ ก็ได้เวลาฉันภัตตาหารของพ่อครู วันนี้อาหารสัปปายะต่างๆ ที่ล้วนเป็นอาหารไร้สารพิษ มีการปรุงแต่งน้อย มีทั้งพืชผักผลไม้ไร้สารพิษกว่า 37 รายการ ที่ชาวศรีษะอโศกตั้งใจนำมาถวายพ่อครูอย่างเคารพเลื่อมใสและศรัทธาค่ะ ระหว่างที่พ่อครูกำลังเริ่มฉัน ได้มีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้เข้ามากราบนมัสการพ่อครู สนทนาในโอกาสที่ทางคณะได้มาเยี่ยมชม มาศึกษาดูงานการบริหารจัดการชุมชนแบบพึ่งตนเอง ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนบุญนิยมศรีษะอโศก เมื่อสนทนากันได้สักพักค่ะ ทางคณะก็ได้กราบนิมนต์พ่อครู ร่วมถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกค่ะ หลังจากที่ทางคณะกลับไปค่ะ พ่อครูก็ได้กรุณาแจกเข็มกลัดที่ระลึก 80 ปีไม่มีแก่ ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับ ตั้งแต่ช่วงงานมหาปวารณาที่ผ่านมา ซึ่งส่วนมากก็เป็นศิษย์เก่าที่อยู่ห่างไกล ไม่มีโอกาสมาพบพ่อครูได้บ่อยครั้งนักค่ะ พอแจกเข็มกลัดเสร็จนะคะ พ่อครูก็ยังกรุณาเรียกให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับล็อกเก็ตรูปเหมือนพ่อครูให้มารับอีกค่ะ แถวที่ยาวๆก็ยังคงเป็นศิษย์เก่าที่ยังไม่ได้รับล็อกเก็ตตั้งแต่ช่วงงานโพชชังคาริยสัจจายุ สักพักค่ะ ก็มีผู้ที่มาขอให้พ่อครูตั้งชื่อให้ใหม่ ระหว่างนั้นเองก็ได้เกิดฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องคำราม ฝนตกอย่างหนัก ระบบไฟฟ้าในศาลาบุญถ่วมก็ได้ดับสนิทค่ะ บรรยากาศก็มืดมิดราวกับช่วงพลบค่ำ แต่กิจที่พ่อครูกำลังตั้งชื่อให้กับลูกๆหลานๆ ท่านก็ยังคงประกอบกิจนั้นอยู่ ท่ามกลางความมืดมิด มีผู้ที่ได้มาพบเห็นนะคะ ก็ได้นำไฟฉายมาให้ศิษย์เก่า เพื่อส่องแสงสว่างให้กับพ่อครูได้ทำกิจนั้นต่อไปค่ะ หลังจากตั้งชื่อเสร็จได้ไม่นานนักค่ะท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเด็กชายป่าต้นโพได้นำน้องชายที่พ่อครูได้ตั้งชื่อให้ไว้นะคะว่าเด็กชายหินต้นโพเพิ่งคลอดมาได้20วันมาให้พ่อครูชมพ่อครูก็ยังไม่ได้อุ้มออกมาจากเบาะนะคะเพราะว่าตัวยังอ่อนคอก็ยังไม่แข็งแม้ว่าเด็กชายป่าต้นโพจะขอให้พ่อครูอุ้มน้องชายตัวเองก็ตาม สักพักค่ะคุณพ่อปิ๊กฝากหินก็ได้อุ้มเด็กชายหินต้นโพมาอีกครั้งหนึ่งแบบห่อตัวเรียบร้อยมาให้พ่อครูได้อุ้มเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับน้องหินและก็ครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ที่อายุน้อยที่สุดในชุมชนศรีษะอโศกค่ะ เวลาประมาณ 13:50 น.ค่ะก็ได้เวลาอันสมควรพ่อครูเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับได้มีญาติธรรมมากราบนิมนต์ขอถ่ายภาพกับพ่อครูกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พ่อครูและเหล่าสมณะจะได้มากราบนมัสการลาสมเด็จปู่วิชิตอวิชชา จากนั้นพ่อครูจึงเดินทางไปวิหารพระธาตุที่มีท่านสมณะหลายรูปรอพ่อครูอยู่แล้ว พ่อครูพร้อมด้วยเหล่าท่านสมณะก็ได้ขึ้นไปกราบนมัสการลาพระบรมสารีริกธาตุ ท่านสมณะกราบนมัสการลาพ่อครูคณะท่านปัจฉากราบนมัสการลาท่านสมณะพันเตตามลำดับค่ะ จากนั้นเวลาประมาณ 14:05 น.พ่อครูจึงเดินทางกลับค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญของชุมชนบุญนิยมศรีษะอโศกครบรอบ 25 ปีซึ่งในปี 2555 ก็กำเนิดพุทธธรรมแสงแซวจนมาถึงปัจจุบันมีทั้งแสงแซวช้างน้อยผึ้งน้อยหิ่งห้อยโลมาแล้วก็อีกหลายๆรุ่นที่ได้จบออกจากรั้วสัมมาสิกขาไปแล้ว 17 รุ่น ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมาค่ะการศึกษาของสัมมาสิกขาก็จะเน้นที่ตัวเด็กแล้วก็เยาวชนเป็นสำคัญเป็นการเรียนแบบนอกระบบเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีศีลธรรมคุณธรรมพัฒนาคนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้ที่ทำงานเป็นฝึกฝนการงานที่เป็นสัมมาอาชีพซึ่งงานนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาก็ยังเป็นความหวังให้แก่สังคมได้เพราะว่าศิษย์เก่าเหล่านี้ได้ถูกบ่มเพาะไปด้วย DNA ของพุทธะ DNA ของพระโพธิสัตว์ตามปรัชญาที่ได้ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติมาโดยตลอดก็คือศีลเด่นเป็นงานฌานวิชา